สวัสดีครับเพื่อนๆเออรอบนี้นะเราอยู่งานที่ มอเตอร์โชว์นะครับเมืองทองธานีนะเพื่อนๆนะ นี่ จะไปถ่ายรถใหม่ใช่ไหมก็ น่าจะมีคนทำคลิปโคตรเยอะแล้วแหละเราจะบอกว่าคนเยอะมากนะส่วนเราก็จะมานี่เลยครับสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยเออ นี่มีใครรู้บ้างว่า ยี่ห้ออะไรนะครับนะยี่ห้ออะไรมีใคร เดาได้ไหม นี่อันนี้ก็คือ Datsun นะเพื่อนๆนะ Fairlady Z อ่า Fairlady Fairlady Z ก็เป็นตำนานอีกหนึ่งคันเนาะโอ้โหเข้าไปไม่ได้นะโดนกั้น เดี๋ยวพามา เอ่อเขาเรียกว่าเดินชมแล้วกันนะเพราะว่าคนน้อย จากสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยนะอันนี้รถตู้นะฮะเพื่อนๆโอ้อันนี้เป็นสไตล์แคมปิ้งเนาะ นี่เป็น Volkswagen นะครับเป็นคอมบิ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี นี่เลยให้ดู รายละเอียด รถใหม่เราไม่ได้พาดูเราก็พามาดูรถโบราณซึ่งคลาสสิกโอ้โหเขาก็แต่งแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะ มีตะเกียงนะ ตะเกียงนี่จะบอกว่าช่วงแคมปิ้งนี่โอ้โหเป็นอะไรที่ ได้ข่าวว่าปั่นราคากันน่าดูเลยนะครับแล้วก็มีใคร <laughs> มีใครที่สะสมตะเกียงบ้างนะสำหรับสายแคมปิ้งตอนนี้ไม่รู้เป็นยังไงกันบ้างนะ กับสายเดินทัวร์ โอ้มีข้างใน เดินเดินเข้าไปแค่นี้ ของอะไรอ่ะ นันทา โอ้ น่ารักนะครับ มีป้าย นี่อันนี้คือเป็นเจ้าของรถนะครับโล่รางวัลประกาศเกียรติคุณที่หนึ่ง นี่ไม่ได้บอก Volkswagen นะฮะ ก็สำหรับคนที่ชอบจริงๆนะ มันเท่จริงๆนะมันเท่จนมีสัญลักษณ์นี้ด้วยนะแล้วก็อันนี้เป็นกระจกหน้าเปิดได้ด้วยนะเพื่อนนะด้านข้างเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เออข้างใน ได้นะเข้าไปถ่ายข้างในไม่ได้ อันนี้ให้ดูบั้นท้ายของนิสสัน Fairlady Datsun Z สองสี่ศูนย์ Z Fairlady Z ใช่ไหม Fairlady เออ อ่านถูกหรือเปล่า อ่านผิดก็ขออภัยนะครับเดี๋ยวว่ากันนะครับห่างหายการ ทำคลิปไปโคตรนาน นะกลับมาอีกทีก็เอาละ เอาตามเที่ยวนะ <laughs> เอาตามสบายนะครับอันนี้เป็นเชฟวี่นะครับเพื่อนๆเชฟวี่คันนี้ อันนี้กัน หนึ่งเก้าเจ็ดแปดดูยางนะดูล้อดูล้อดูล้อ ดูล้อ อันนี้น่าจะเป็น โชว์ โอ้โห ดูดิ ยางสวยนี่เขาเรียกว่าสายรถรถสายคลาสสิก เชฟโรเลตเชฟโรเลตหรือเชฟวี่นะครับนี่เลยนะครับ ห้าพันเจ็ดร้อยซีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด ยู เอส เอ นะฮะทั้งหมดนี่เลย Official Car ห้าร้อยไมล์เลย ก็เดินพยายามนิ่งให้ดูที่สุดนะครับ โคเวตโคเวตเออบางคนก็จะเรียกโคเวตนะ เรียกคำสั้นว่าโคเวต ภายในไม่เห็นละเห็นได้เลยนะเนี่ยรู้ได้อันดับที่หนึ่งเลยนะเนี่ย ข้างในประมาณนี้นะเพื่อนนะ อยู่ข้างในประมาณนี้ ยืดไปสุด อืม เดินมานิดนึง ต้องคอยเช็คเสียงอยู่ตลอดเวลาด้วย นะครับให้ดูภายในเขาอย่างกิฟครับ โอ้โหเป็นไง อย่างกิฟอย่างกิฟ กิฟปะล่ะ ดูยางอ้อมมาดูยาง นะ แค่สามคันนี่ก็จะ หมด <laughs> ก็จะหมดแล้ว ก็จะหมดสิบนาทีแล้ว นะทักทาย เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรเดี๋ยวผมปรับกล้องนิดนึง คลาสสิกสายคลาสสิก วอลโว วอลโวผมออกสำเนียงถูกไหมหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นแวน เป็นสไตล์แวน วอลโวอเมซอนนะฮะสตาเต้พันแปดร้อยดีซีหนึ่งเก้าหกสองสวีเดน นะครับ จากสวีเดน โอ้ ข้างในเห็นไหม ข้างในไม่น่าเห็นนะเพื่อน แต่เป็น ไปต่อไปอันเนี้ยน่ารักเชียว เออรถอะไรรถอะไรรถอะไรหนึ่งสองสามไม่ทายหนึ่งสองสามอ่าอันนี้เป็นเฟียสนะครับห้าร้อยดี หกร้อยเก้าสิบห้าซีซีปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด น่ารักมากเลยนะเพื่อนๆนะ อันนี้ดูครับ น่ารักมาก มาจากสระบุรีด้วยนะ เดี๋ยวดูข้างใน หลังคาแดงด้วยนะ <laughs> อ่ะ อันนี้ ใครๆเห็นก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมเออ อันนี้เป็น Volkswagen นะครับก็เป็น จี เอส อาร์ หนึ่งพันหกร้อยซีซีปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามนะเพื่อนๆนะ โอ้เป็นเหลืองดำ น่ารักน่ารักเลยเชียวเดี๋ยวดูแม็ก ล้อเดิมด้วยนะ โอ้เก็บเดิมนี่ไม่ธรรมดานะเพื่อนนะเก็บเดิม ไปเดิม อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยเอออันนี้อะไรอันนี้อะไร นี่เป็นออสตินมินิมาร์ควันนะครับหนึ่งพันสองร้อย เจ็ดสิบห้าซีซีปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ นี่มาจากกรุงเทพ มาจากกรุงเทพ มีตุ๊กตาหมีด้วย เนี่ยรุ่นนี้น่าจะชอบเลยรุ่นนี้ นี่น้องน่ารักนะน้องมีตุ๊กตาหมีด้วยตุ๊กตาหมีตุ๊กตาหมี นี่ต่อไป หันแวบมาฝั่งนี้ให้ดูบั้นท้ายก่อน ดูบั้นท้าย อันนี้ เอ็ม จี โอ้ เอ็ม จี อันนี้ ต้นฉบับต้องมาจากอังกฤษแน่นอน ดูฝรั่งเขามายืนถ่ายรูปอยู่ครับน่าจะหายากน่าดูนะเพื่อนๆนะ ลองดูนี่ ข้างในเห็นไหม เก็บเดิมแบบสีสวยเลยนะเพื่อนนะ แดงดำ ดูล้อแม็ก ดูล้อแม็กใช้ก่อนดูล้อแม็ก พามาเดินดูเล่นๆนะเพื่อนๆก็คือไม่ได้เจาะลึกอะไรมากมายเพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องนี้นะครับก็แค่พอสังเกตนะ ตัวนี้เป็น จี เอ็ม นะโมเดล A นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะเพื่อนๆอ่ะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไม่ดังใช่ไหมใส่มันแบบสัญญาณก็จะแบบขาดขาดหายนิดนึง เอ็ม จี เอ็ม จี เอ็ม จี ทรงเขาสวยนะ หน้าเขาจะยาวๆนะเป็นคูเป้หน้ายาว นะครับแล้วก็มาใกล้ๆกันเลยก็นี่เลยนะครับ ไอ้ท้าย